เรียนคุณครูประจำรายวิชาค่ะ ดิฉันนางสาวนันทิดาขะที
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลิดาเชื้อตาพระค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอแผนผังและวิธีอ่านอุปชาฉันท์ค่ะ
อุปชาติฉันท์นะคะ เป็นชื่อเรียกตามแบบไทย แต่ในคัมภีร์วุตโตไทยท่านเรียกว่าอุปชาติคาถา โดยหลักเกณฑ์ฉันท์นี้เป็นคาถาผสม ระหว่างอุเปนทรวิเชียรคาถา กับอินทรวิเชียรคาถาค่ะ โดยกำหนดบทหนึ่งมีสี่บาท บาทละ สิบเอ็ด คำ บาทแรกเป็นอุเปนทรวิเชียรคาถา บาทที่สองเป็นอินทรวิเชียรคาถา ต้องรวมสองบทจึงเป็นองค์ประกอบสมบูรณ์ของคาถานี้ ในการบัญญัติอุปชาติฉันท์ไทยนั้น โดยนำเอาหลักเกณฑ์ของอุปชาติคาถามาเป็นหลัก ปรับปรุงใหม่ให้เหมาะสมยิ่งขึ้น โดยกำหนดบทหนึ่งมีสองบาท บาทละสองวรรค บาทหนึ่งมีสิบเอ็ดคำ รวมบทหนึ่งมียี่สิบสี่คำ ต้องรวมสองบทคือ สี่สิบแปด คำ จึงเป็นองค์ประกอบสมบูรณ์ โดยบาทแรกขึ้นด้วยอุเปนทรวิเชียร บาทที่สองเป็นอินทรวิเชียร บาทที่สามเป็นอินทรวิเชียร บาทที่สี่เป็นอุเปนทรวิเชียร บทต่อไปก็สลับกันอย่างนี้ จะแต่งต่อเท่าใดก็ต้องแต่งให้สลับกันไปค่ะ
การอ่านอุปชาติฉันท์ สิบเอ็ด ละหุคลุ ละหุคลุคลุ ละหุละหุคลุ ละหุคลุคลุ คลุคลุ ละหุคลุคลุ ละหุละหุคลุ ละหุคลุคลุ คลุคลุ ละหุคลุคลุ ละหุละหุคลุ ละหุคลุคลุ ละหุคลุ ละหุคลุคลุ ละหุละหุคลุ ละหุคลุคลุ ส่วนการสัมผัสคำนะคะ วรรคแรกคำสุดท้ายสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สอง และคำสุดท้ายของวรรคที่สองสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามค่ะ นี่คือตัวอย่างอุปชาติฉันท์ สิบเอ็ด นะคะ ฉะนี้แหละเสนาบดิฐานมนตรี คือใครจะใคร่มีพจค้านประการไร ฝ่ายพรหมก็กราบทูลอดิสูรนราไสยนยาธิบายในวจนัตถทัตทาน ตัวอย่างบทประพันธ์นี้มาจากเรื่องสามัคคีเภทคำฉันท์ค่ะ
Wow.
จากบทประพันธ์อยู่ในช่วงที่พระเจ้าอาชาติศัตรู พระองค์มีประสงค์จะยกกองทัพอันเกรียงไกรไปทำสงครามกับแคว้นวัชชี ด้วยเหตุนี้บรรดาเสนาบดีและอำมาตย์ทั้งหลายมีผู้ใดจะคัดค้านอย่างไรหรือไม่ วัสการพรหมจึงกราบทูลพระมหากษัตริย์และแสดงความคิดเห็นส่วนตัวค่ะ
สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย